สวัสดีครับอยู่กับลุงนะครับ ลุงเจอของเล่นน่าสนใจอีกแล้วนะครับ ดูจากหน้ากล่อง แต่ว่าสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะครับ จะเหมาะกับเด็กตัวเล็กๆนะครับ เพราะว่าเป็นของเล่นที่ไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นน็อตหรือว่าเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่หยิบเข้าปากได้นะครับ ก็เป็นของเล่นจากเดอะมอลล์นะฮะดูถุง เอ่อเป็นเลโก้นะครับ เป็นบล็อกทั้งหมดมี สามสิบแปด ชิ้นนะครับ เป็นบล็อกเกี่ยวกับไดโนเสาร์เขาลดราคาเยอะเหมือนกันนะครับเหลือ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เห็นตัวไดโนเสาร์เล็กๆน่ารักของเราใช่ไหมครับ และนี่คือด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น Dinosaur Valley นะครับ เป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับ Developing Kids Imagination and Creativity ก็คือพัฒนาด้านจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งต่างๆเนาะ เอ่อ ก็จะทำได้ตามใจเลยว่าจะต่อเป็นแบบไหนนะครับ แต่เขาก็มีตัวอย่างให้ว่ามาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลุงจะแกะว่าข้างในมีทั้งหมด สามสิบแปด ชิ้นหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเลย ส่วนของหน้าซองที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวการ์ดให้หนึ่งใบนะครับ ก็จะชี้แจงว่าเอ่อแต่ละตัวแต่ละอย่างมีกี่แบบนะครับ มีกี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีหนึ่งแบบนะครับ มีหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะคูณมาให้ดูนะครับ และสิ่งที่เขาแพ็คมาในตัวนี้มาน่าสนใจมาก ก็คือตัวไดโนเสาร์นะครับ มีแบบบินได้แล้วก็แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ดูกันก่อนเลย สามารถกดหัวลงได้นะครับ เหมือนกินหญ้ากินพืชอะไรอย่างนี้ได้นะครับ กินน้ำก็ได้ จินตนาการก็มาเต็มแน่นอนถ้าเด็กๆได้เล่นชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีไข่ให้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ก็เป็นแม่ตัวนี้เป็นแม่เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูก อยู่ในไข่ก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับ จินตนาการก็คือไดโนเสาร์ฟักไข่ออกมานะครับ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ที่เป็นนก บินมาเล่นได้นะครับ ตรงด้านหลังก็จะมีที่ให้เสียบบล็อกนะครับ สามารถเอาตัวบล็อกมาต่อได้นะครับ แต่ว่าจะต่อเป็นอะไรดีนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง อาจจะต่อเป็นต้นไม้ แบบนี้ใช่ไหม <laughs> ตลกดีนะครับ โอเค เรามาต่อลองต่อเป็นเมืองแบบที่เขาแนะนำตรงกล่องมานะครับ นี่นะครับหลังจากต่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของเล่นแล้วแต่จินตนาการเด็กๆเลยว่าจะเล่นยังไงนะครับ เป็นของเล่นที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ โอเคเราเห็นไดโนเสาร์กันครบแล้วเนาะแล้วก็เขาจะมี ตัวหมีมันมีโพล่าให้นะครับแต่เป็นสีเหลืองนะครับมีกล้วยมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงมีชุดขุดดินเล็กๆน้อยๆให้ก็เอาไปเล่นได้นะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะมีเตียงนอนให้ไดโนเสาร์เรามานอนได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับกับของเล่นชิ้นต่อไปจากลุงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ